ก็เลยซื้อแล้วแล่นมาโลดเด้อปู่
เออ
นายปู่เจิมยานบ่ทันเวลาว่าซั่น
ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ กับมื้อนี้แอดสิพามาตามแนวทางของปู่ทองนะครับเด้ออ่างวดที่แล้วกะแห่งว่าเที่ยงเข้ามาหกสี่นาะครับเนาะอ่ากะเที่ยงแล้วก็เลยบ่ได้มาหาปู่ปู่ว่าโอ้ยตอนเที่ยงก็มาก็มานั่นบอกคักปวดปู่ก็ได้ว่าซั่นอ่ามาบอกตอนเที่ยงก็จักสิบอกไปท่านว่าซั่นว่าครับ เอฟ ซี ครับกับผู้อยู่ไก่คอยท่านเนาะครับเนาะผู้อยู่ไก่กับบ่ท่านคือว่าล่ะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อทั้งช่องเพียงเป็นเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ได้โอกาสดีเนาะครับเนาะมาตามแนวทางเอาไว้ครับปู่เพิ่นที่สร้างอ่า เพิ่นที่เอาองค์พญานาคใหญ่มาเด้อครับเด้อมาลงตั้งไว้ที่อ่างเพิ่นเฮ็ดไว้ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าก็เห็นว่า เพิ่นก็พร้อมแล้วแต่ว่าหั่งอ่ายังบ่ทันได้มาเนาะครับเนาะบ่ทันฮอดมื้อสันวันดีเพิ่นสิเลือกมื้อสันวันดีแล้วเพิ่นก็สิได้อัญเชิญปู่มาจากคำชะโนดมาตั้งอยู่ในแห่งนี้ครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นอ่าเกาะกลางของเพิ่นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับอ่านี่ครับเนาะเกาะกลาง อ่าที่ปู่เพิ่นกำลังสิอ่าคอยเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อยครับ เอฟ ซี ครับ เอาบาดนี้สิพาไปหาปู่เนาะครับเนาะไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังว่าปู่เพิ่นฝันจังไดมีคนเอารถมา อ่าเจิมออกทุกครั้งครับงวดก้อนนี่ก็ว่าเอารถมาเจิมเนาะครับเนาะก็ออกงวดที่แล้วก็อ่าว่าอ่า มีคนเอารถมาเจิมก็ก็ออกทะเบียนรถเพิ่นเต็มเต็มครับ เอฟ ซี ครับไปไปหาปู่กันครับ เอฟ ซี ครับ อ่าฝนก็ตกเนาะครับเนาะโอ้มี
เออ
อ่าทั้งนานเป็นเลขหยังคือปู่แต่ว่าเลขสามชัดเจนเลย
อืม
ป้าดตัว
เบิ่งเงินในกล่องก็บ่ค่อยมาเห็น
อืม
เพราะว่าเป็นเลขเก้าวะ
อืม
ข้างเลขสาม
ครั้งเลขสามเป็นเลขคล้ายๆเลขเก้าบ่ปู่
เออ แม่น เป็นตัวพี่มันเลขเจ็ด
เออ
เนี่ย อืม
อืม
จัดมืดมืด
โอ้แต่ว่าสามชัดเจนเลยเนาะอืม
ฝนตกเออจัดเนาะ
อืม
เบิ่งในกล่องที่เป็นเป็นหยัง
ครับ ในในกล่องเลขสามเนี่ยชัดเจนปู่
เออมันจัดในกล่อง
อืม มึงตาเป้าก็ชัดอยู่เลยล่ะปู่
แม่นชัดตามมันทะเลเลย
อืม อืม
ช่วงนั้นนั่นเอาแป้งมาทาไว้ผู้ใดมาเห็นนี่แดงจึ่งครึ่งเลยเด้อว่าฝนตกใส่
โอ้ ฝนตกใส่ละกัด
ไล่ละลายแป้ง
ไล่เป็นไล่ไปเลยเนาะปู่เนาะ
แล้วก็ยังข้างในคือเก่า
แต่แต่ว่าหินก็ยังเป็นสีแดงคือเก่าอยู่
แม่น
โอ้เลขสามงามแท้ๆเว้ย
เบิ่งในกล่องก็ได้
ครับ
มันชัด อืม
อันนี้ฝนตกถึงนะครับด้วย เอฟ ซี ครับก็เห็นเป็นคล้ายๆตัวเลขเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเบิ่งคักๆครับ
อืม
เอฟ ซี ครับ อ่า ไปบัดนี้เขาไปหาปู่ครับ
จับปู
เอฟ ซี ครับไป
เนี่ยขึ้นเบิ่งปู่กับย่านำมันอยู่เทิงกัน
อืม โอ้ครับผม
เออ
อืม
เนี่ยนะโอ้
อ่าอยู่ในอ่างครับ เอฟ ซี ครับปู่เพิ่น
เออ
อ่าปู่
เดียวนี่ออก
ครับ
เอา เทียนเดินเป็นเป็น
ครับอันนี้เพิ่นเอาเอามาจากไสปู่นะอันเชิญมาจากไสปู่นี่
เกิดมาแต่สนดนี่นะ
เอาเชิญมาถนวดโอ้ครับ เอฟ ซี ครับ
สนดมาแต่
อืม
สนด เจ้ามาแต่ไว้สนดเรื่องมาที่น้ำ
ครับ
เจ้ามาที่บ้านอยู่สนดและบ้านสนด
โอ้บาดนี้แห้งชัดคักครับ เอฟ ซีครับ
บ่ อืม
อ่านะ
เออ ปูกับ
เลข ตัวเลขครับอยู่ใต้ข้างปู
<laughs> เออ
อืม อืมโอ้ ครับ
ย่าตัวดอกเอ้ยบ่แม่น
โอ้ยาป่ะนี่ผู้นี่ยาผู้ผู้ปูอยู่ข้างหลังที
ย่าตัว เออย่าธรรมดา แม่น
โอ้นี่อยู่ใต้ข้างยานะครับเบ้อ
ย่า คุณปู่
เลขหาชัด ครับ เอฟ ซี ครับ อืม
อืม อืม อืม
อืมโอ้ ตัวทั้งหน้าที่อ่านว่าอย่างไหนเนาะเนาะ ตัวล้อเรือ เลขห้า อืม เอา เอา ไปไปไปฟังปูสิเราความฝันให้ฟังบัดนี้ครับ
<chuckles>
เอฟ ซี ครับ
อืม อธิษฐานครับโลด
ครับนมัสการปู
อ้าวสาธุสาธุสาธ
ครับ เอา
ุ
ปูจังไหนก่อนงวดที่แล้วคือว่าอั่นเข้ารถมาเจิมบ่ปู
<chuckles> แม่นอืม
โอ้
ซื้อรถเขาเจ้าซื้อรถใหม่เลยเอารถเก๋งมาเจิม
อืม เออ
ฟ้าวแล่นมาแต่ชะโนดพู้นล่ะ
ป้าตัว
อืม
อืมออกเลยบ่ปู
ออกเลยนะเออ
โอ้
ออกเลย
มาออก <coughs> มามาเจิมตอนใดปูจังโมง
<coughs> ตอนเที่ยง
โอ้ก็ของมันบ่ทันแล้วเนาะปูเนาะ
<chuckles> ตอนเที่ยง
<laughs> มันสิเบิดเวลาแล้ว
เออ เที่ยงเขาใส่เช้า
ครับ อืมผู้ยก
มาแต่กรุงเทพมาแต่กรุงเทพแล้วก็บ้านเขาเจ้าอยู่แถวๆชะโนดล่ะบ้าน
โอ้ครับ
เมืองไผ่ ซื้อรถแล้วก็เลยซื้อแล้วแล่นมาโลดเด้อปู่
เออ
มาให้ปู่เจิมย้านบ่ทันเวลาว่าซั่น
โอ
<chuckles>
้
แต่บัดนี้ก็ยัง
เออ
แต่เขาเจ้าซื้อรถเก๋งมือสองเออเลขทะเบียนเป็นปลัดเลาเป็นปลัด
ครับ อืม โอ้ครับ
เลาขึ้นมาก็มาหา
อืม อืมซื้อแล้วก็เฝ้าแล่นมาเลย
เออ ฟ้าวแล่นมาเลย
เออเจิมปุ๊บก็ออกปั๊บเลยยันโอ้อันอันยันบ่ทันนี่ยันบ่ทันนั่น
อืม อย่าบ่ทันได้โชคลาภนี่ล่ะเออ
โชคลาภเด้
ก็เลยบ่ถือแม่นได้อยู่ล่ะวะก็บ่รู้นำเขาเจ้า
ครับผม
แต่ว่าก็เออ
เออเพิ่นก็สิว่าให้มาเจิมก่อนเด้เนาะค่อยสิมีโชคเนาะ
อืมมาเกิด
อืม
ที่ขี่ทำงาน
ครับ
เรียน เรียนทำงานเรียนทำงานนั่นล่ะอืม
ครับ
อืม
อันมาเจิมมือบัดนี้มีมีมีอีกขั้นใดมาเจิมอีกปู่บัดนี้
มาแต่บ้านดุงล่ะมาแต่อำเภอบ้านดุงแม่นเออ
บัดนี้มาแต่บ้านดุงอีกติ ป๊าดโธ่
มาแต่อำเภอบ้านดุงคัน
เออ
เอออืมแล้วมาเจิมมา
ครับ
บ่อยู่ก็มา
เออ
มาเจิม
ครับ
รถมาเจิมเด้อมาอยู่ก็ขี่เลยไปซื้อสิ่งซื้อของบัดกลับมาสิไป
อืม
ก็เลยแวะมาหาก่อนว่าซั่นอืม
ครับอืม
อืมมาเจิมอืม
อันนี้มาเจิมเมื่อไหร่ปู่
มื้อนี้ล่ะ
มาเจิมเมื่อนี้
แม่น
โอ้
หว่างเที่ยงคือกันล่ะอืมหว่างเที่ยง
ป๊าดตัวโอ้
อืมมาเจิมมื้ออืม
อืม เอานี่นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับอ่ามาเจิมวังเที่ยงนี่ครับเอฟ
<laughs> เออ
ซี ครับมื้อนี้นะครับเนาะ
มื้อนี้
อ่าสดๆร้อนๆเลยเออ
ก็เลยบอกอยู่ได้บอกเขาว่า
ครับ
ปู่เอ้ยย่าเอ้ยคันสิให้เขามาเจิมรถมาให้ก่อนแหน่
เออ
จักสองสามมื้อแหน่บ่สิมาเจิมมื้อจ้อๆเขาบ่ได้เลยนะว่า
เออ
เฮ็ดจั่งใดมื้อนี้ปั๊บมาแล้วว่า
เออ
ปู่มาอั่น
เออ
สิขี่ไปมาเจิมรถ
โอ
มาเจิมรถ้
เป็นรถกระบะตัวปู่นี่
แม่น
อืม
มาเขาทำงานเกี่ยวกับก่อสร้างเกี่ยวกับ
ครับ
รับเหมาเกี่ยวกับเหล็ก
อืม
อืมเออขี่มานำกันกับสองคนนี่
เออ
มากับเมียพร้อมเมีย
โอ้
เมียขี่มอเตอร์ไซค์แหมแต่บ่ได้เบิ่งขี่มาแต่พู้นบ้านดุง
เอ้า ป๊าดโอ้ขี่มอไซค์พากันขี่มอไซค์มา
เพราะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์สิเอาไปเฮ็ดหม้องใช้งานว่าซั่น
อ๋อ
บัดนี้ก็เลยคือบ่เอารถยนต์มามันขึ้นบ่ได้มันของเต็ม
เออ
ขี่มาที่บ้านดุงสิไปเฮ็ดบ้านผือพู้นน่ะงานน่ะ
ป๊าดตัว
<laughs> มอเตอร์ไซค์
โอ
โอ้ยจะเป็นใจเอาเนาะว่าเจ้าก็ได้เนาะว่าเออ
้ <laughs>
เออ
ผู้
ใจเอาใจเอา
ผู้เมียนี่ก็ใจเอาพอใจเอาตัวนี้อืม
แม่น เออมากับผัวคือบ่ให้เมียขับรถก็เลยว่า
เออ
โอ้ยมันขับบ่เป็นว่าซั่น <laughs> ก็เลยมันขี่มอเตอร์ไซค์น่ะ
<laughs> เออ
มอเตอร์ไซค์มันเก่งอยู่ว่าซั่น
เออโอ้ยอันตรายขี่มอไซค์ไปไกลบ่
เออ
ธรรมดาเนาะ
โพด จนแต่มาบ้านดุงมานี่ก็ร้อยโลเนาะ
อืม ครับ
มาแต่บ้านมาแต่บ้านดุงนี่แปดสิบโล
เออ
แล้วไปอีกหกสิบบัดนี้
เออ
ไปบ้านผือห้าสิบหกสิบโอ้
โอ้ ร้อยห้าสิบกว่าโล
<laughs> ใจเอาเว้ยว่ะ
อืมปาดโธ่อืม
เออใจเอาอยู่บ่อยู่มาก็พากันคิดจั่งใดบุว่าซั่นเฮ็ดงานอยู่ไปเอา
ครับ เออ ครับวูบครับวืบเป็นจั่งซั้นแหล้วเนาะอืม
เออไปซื้อรถมาใหม่
ครับผมเออเจิมเจิมแล้วก็เลยไปเลยบ่ปู่
รถเขามี แม่นไปเลยมาใส่ของมาพร้อม้ไปซื้อรถก็ใส่ของ
โอ ครับ บัดนี้
รถมันเขามีอีกคันหนึ่งสองคันคันหนึ่งจอดไว้บ้านว่าซั่นว่า
ครับ โอ้ครับ
เออถาม
ครับบัดนี้ปู่ปู่ฝันว่าจั่งใดครับบัดนี้
เพิ่นว่าเขาเจ้าเอาพระพุทธรูปมาถวายสามองค์
พระพุทธ พระพุทธรูปใหญ่บ่ปู่
แม่น บ่ใหญ่ดอกกำลังพอดีนี่ล่ะกำลังอุ้มได้
โอ้
แต่ว่างาม
งาม
องค์งามคล้ายๆพระจักรพรรดิพระอิหยังไปจั่งซั้นล่ะมามาให้มาไว้นี่ว่าซั่น
อืม โอ้ครับ ครับ
อืมซึ่ง
มาถวายให้ปู่
มาถวายยกพากันมาสามคนยกมาพระพุทธรูปมาอืม
อืม อืมสามคนพระพุทธรูป
แต่อุ้มคนละองค์ละองค์นั่นล่ะ
ครับโอ้คนสามคน
เพิ่นจะมา แม่นอุ้มพระพุทธรูปมาคนละองค์ลงมายืนมาถวาย
โอ้ ครับอื
เพราะว่าพระพุทธรูปมาถวายเดียวกัน
พระพุทธรูปนี่เท่าตีไปยังคือปู่
พระพุทธรูปคือพระพุทธรูปก็สูงสุดนั่นแหละ
ครับ พระพุทธรูป
<coughs> คันพระนี่ก็ตีเป็นแนวหนึ่ง
เออแต่พระพุทธรูปนี่ตีเป็น
เออ เออต้องสูงสุดแม่น
ตีเป็นเก้าบ่ปู่
พระพุทธต้องสูงสุดเลยเออเออ
ครับครับแม่นอีหลีครับ
พระพุทธที่ต้องสูงสุด
อืมขั้นพระธรรมดาเนี่ยค่อยตีจังนึง
คันแม่น อืม
อืม
พระธรรมดาก็ตีย้อนลงมา
ครับ อืม
พระเฒ่าเนี่ยก็ตีสูงพระตะพระธรรมดาเนี่ยก็ตีโต
โอ้ ครับ
เออ
อืม
อืมเป็นจังซั่นแหละ
อืม
เออ
อืม
เออ
อันนี้ตีเป็นเก้าเนาะปู่เนาะ
อืม
อ่าเพิ่นเอารถมา เจิมทะเบียนเจ็ดเก้าสามสอง
อืม
ครับ
อืม
อืมแล้วก็ปู่ฝันว่า
อืม
เพิ่นเอาพระพุทธรูปมาถวายสามองค์ด้วยครับ เอฟ ซี ครับ อ่าพระพุทธรูปใหญ่นะครับว่ากับบ่ใหญ่พระอุ้มได้ว่าซั่นว่าก็บ่ใหญ่ปานใด
อืม อืม
ก็เลยว่าตีเป็นเก้าสามบ่ปู่สามเก้าเก้าสามเนาะปู่เนาะ
<chuckles> ตีไว้แต่พระพุทธรูปเนาะ
ครับ อืม
งั้นพระสงฆ์ก็สิตีว่าเจ็ดนั่นตั่ว <chuckles>
ครับ แล้วก็ทะเบียนรถนี่ก็ตรงกันกับ
อืม
ปู่ฝันอีกคือมีเจ็ดเก้า
เนี่ย
สามสองเข้ากับมีสามเก้าเก้าสามคือเก่ากับเจ็ดสองสองเจ็ด
อืม อืม
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสามสองสองสามนะครับ เอฟ ซี เอาไปจับใส่เอา
บ่
อ่ากลับกลับเอาเองตัดเอง
อืม อืม
นะครับเนาะ
คือ
คือคือผู้ใดเอารถมาเจิมกับปู่นี่
ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือว่าขอให้ได้สร้างปู่ย่าร่วมกันนี่ล่ะ
โอ้ยเก้าสามสองนี่บ่ปู่
แม่นอืมที่ที่เขามาเจิมนี่ล่ะเออ
ครับ
อืม
เดี๋ยวเขียนเขียนไว้ก่อนสามตัว
เออ
เอา บาทนี้มีฮอดสามตัวครับ เอฟ ซี บาทนี้ อ่าเจ็ดเก้าสามสองตัดเลนก็มีเจ็ดสาม มีเก้าสองนำด้วยครับ เอฟ ซี ครับมีเก้าสามพร้อมนะครับเนาะเก้าสามสองอันอันเก้าสามสองนี่ปู่ว่าจังไดกับปู่
มันเลขรถนี่
ว่าอันสิสิเฮ็ดหยังก็
เลขรถมาเจิม
ปู่
อ๋อสิสร้างปู่ย่า
สิสร้างปู่ย่าตัวนี้ตัวเก้าสามสองนี่สิสิให้ได้สร้างปู่ย่าบ่ปู่
อืม อ๋อแม่น แม่นแม่นอืม
โอ้อืม
อืมไปสร้างเพิ่น
อืมครับ
อืม
สร้างปู่ย่านี่คือแท่นเฮ็ดไว้แล้วนะปู่เนาะ
แม่นเฮ็ดไว้แล้วบ่อาเป็นอ่างอืม
ครับเป็นอ่างใหญ่ๆ
แม่น
ก็สิเอาปูกับยามาลงหั่นบ่ปู่
แม่น
อืม
อืม
พอลงแล้วปู่ก็สิทำพิธีบวงสรวงเลยบ่ครับ
ลงแล้วก็ถึงเฮ็ดแล้วเรียบร้อยก็ปกติก็คิดว่าสิบวงสรวง
อืม
เดือนสามออกใหม่สามค่ำอืม
เดือนสามออกใหม่สามค่ำนะครับเด้อ
อืม
เอฟ ซี ครับ
เดือนสามออกใหม่สามค่ำอยากอืม
อ่า เป็นพิธีที่ทำพิธีเนาะครับเนาะ
แม่น
อืม อันราคาเท่าไรก็ปูน
แสนห้าเอา
แสนห้าองค์ปู่กับองค์ย่า
อืมนี่เด้อืม
แต่ละองค์บ่ปู่ให้ร่วมกันทั้งหมด
ร่วมกัน
ร่วมกันแสนห้าอืม
นี่เด้องค์นี้เด้
ครับอืม
องค์นี้สร้างเขาเจ้าสเก็ตภาพมาให้แล้วแบบนี้
ครับ อืมครับผม
เนี่ย เออนี่ล่ะที่สร้างเพิ่นนี่ล่ะอืม
ครับ นี่เด้อ เอฟซีครับ
ผู้สร้างเขาเจ้าก็สเก็ตภาพมาให้
อ่าองค์ปู่กับองค์ย่านะครับเนาะเพิ่นสิสเก็ตภาพมังสีนะครับเนาะ
<coughs> อืม อืม อืม
สิสร้าง อ่าพร้อมกันเพิ่นว่าเก้าสามสองนี่สิให้แล้วองค์ปู่องค์ย่าผมนี่ครับ
อืม
เอฟ ซีครับอืม
อืม
เนี่ย
อืมอธิษฐานช่วยกัน
โอ้ยงามแต่ละคืองามแต่ปู่
เออเอออืม
ป้าตัว
เออ อธิษฐานสร้างเพิ่นช่วยกันอืม
ครับ
มันได้จะได้สร้างเพิ่น
อนุโมทนาสร้างน้ำกันเด้อครับ
เนาะ
เอฟ ซี ครับ
อืม กับย่าปู่ศรีสุโธย่าปทุมมานี่ล่ะ
ครับ อืม
อืมแล้วก็บริวารเพิ่นนำ
ครับทั้งบริวารโอ
ที่สิเฮ็ดอยู่นั่นเพราะมันก้ว้างเนี่ย
อ่าทั้ง
เทิง ผู้ใดต้องการสิสร้างปู่ใดก็เว้ามา
ครับ
บ่ได้ห้าม
ครับผม
สิสร้างปู่มุจลินบ่สิสร้างปู่พุทธชงสิสร้างปู่ศรี
อืม อืม
มุจลินก็บ่ได้ห้ามในบ่อนี่คือมาลงได้
ครับผมอืม ลงได้หมด
แม่นได้เบิดได้เบิด
ครับ ร่วมกันเนาะปู่เนาะ
แม่นหรือสิเป็นองค์นั้นองค์นี้ก็มาลงโลดบ่ได้ว่า
ครับผม ครับอืม อืม
อธิษฐานได้หรอก
ครับผม
อืม
อืม
พวกญาติโยมพวกหยังถามก็สิให้ตัวนี้ละ
อ้าว ครับ
อืม
ตัวตัวนี้แหละบ่ปู่
<laughs> ตัวนี้ล่ะเออ
เก้าสามสองนี่บ่ปู่
เปิดสร้างเลยบอกว่าเลย
ครับโอ้สาธุสาธุครับ
ลงไปเออ
เอฟซีครับอ่า
อืม ผู้ใดมีโชคมีลาภก็อธิษฐานได้มาสร้างร่วมกัน
เอา ครับอยากอยากสร้างนะครับเด้อ
เออ
ปู่ว่าเอาสามตัวนี่เดี๋ยวไปสร้างก็สิแล้วครับบ่เอาสามตัวไปสร้างบ่แล้วเด้อเอาสองตัวนี่แล้วยากตัวสั่นว่า
อืม อืมอืม
นะครับเนาะเอากับ เอฟ ซี ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะ
ว่าให้ อืม
อ่าเอาขอจบคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ